สวัสดีครับบ่าวตีคนเดิมครับผมก็วันนี้ ลูกค้าเอานาฬิกามาเปลี่ยนถ่านนะครับ แต่เป็นนาฬิกา เอามาเปลี่ยนถ่านแต่ว่าเขามาทิ้งไว้ตั้งแต่2 วันที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งไปซื้อถ่านให้เขา นาฬิกาประเภทโซลาร์เซลล์นี้ไม่มีถ่านนะครับ ไม่ได้ซื้อทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆ เป็นของ SEIKO นะครับ นี่ SEIKO ระบบ kinetic หรือเรียก kinetic SEIKO จะเรียก kinetic นะครับ จะเป็น Citizen เรียก Eco Drive ถ้าเป็น SEIKO จะเป็น kinetic เนี่ยจะเขียนว่า kinetic ก็ไปซื้อถ่านมาแล้วถ่านกันประมาณนี้นะครับ packing มาอย่างดีนะครับเพื่อนๆถ่านของโซลาร์เซลล์หรือว่าพวกแสงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นถ่านเฉพาะรุ่นนะครับใส่ มั่วไม่ได้นะต้องเอาของเดิมแบบเดิมนะครับ ซื้อแบบอื่นมาไม่ได้ ซื้อมาถ้าผิดก็ผิดเลยก็ไม่ให้คืนนะครับ ผมเลยต้องไปซื้อเอาตัวเรือนไปซื้อด้วยนะครับ ไปดูเบอร์เครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านมา Review ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเปลี่ยนถ่าน SEIKO โซลาร์เซลล์ว่า SEIKO kinetic ทำมายังไงนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนยากกว่าของ Citizen นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาดูก่อน SEIKO มาเปลี่ยนถ่านก็ถอดสายนะครับถอดสายก่อน นี่ถอดสลักออก ฝาหลังก็ประมาณนี้นะฮะฝาหลังนี่ผมแกะแล้ว เพราะว่าต้องเปิดฝาหลังเพื่อไปซื้อถ่านนะครับ ฝาหลังประมาณนี้นะฮะเป็นเกลียวครับก็ใช้เครื่องมือเปิดเกลียวเนี่ยฮะ หมุนเกลียวออก หมุนเกลียวออกนี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะฮะของ SEIKO ไม่เหมือน Citizen มันเป็น automatic ตัวเนี้ยเนี่ย kinetic เป็น automatic ครับใช้ระบบ ถ่านนะฮะ จะมีตัวหมุน automatic ตัวนี้มีลูกเหวี่ยงนะครับของ SEIKO เดี๋ยวเรามาถอด ลูกเหวี่ยงออกนะฮะ เพราะลูกเหวี่ยงเนี่ย มันปิดตรงช่องถ่านอยู่เรามาถอดลูกเหวี่ยงออกนะครับก็ถอดลูกเหวี่ยงหมุนเกลียวเหมือนหมุนน็อตตัวหนึ่งนะครับ นี่พอแล้ว นะครับวางน็อตไว้ดีๆเดี๋ยวหาย แล้วก็ใส่แยกไว้นะครับแล้วก็เอา ลูกเหวี่ยงนี้ออกนะครับ หลังจากนั้นก็มาต่อ มันมีจักรตัวหนึ่งคว่ำไว้นะครับ ถ่านอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆถ่านถอดแล้วก็เหลือแค่นี้นะฮะ ถ่านอยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องแกะน็อต2ตัวนะครับ นี่คือถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ แกะน็อตสองตัว ก็ดูดีๆนะฮะก่อนจะแกะก็ ไขน็อตออก น็อตวิ่งเลยกระโดดนะฮะดียังเจอ น็อตสองตัวนะฮะวางดีหายในงานเข้า น็อตตัวมีสั้นมียาวนะครับวางให้ดีๆน็อตตัวนี้สั้นตัวนี้ยาวจำไม่ได้นะครับว่าอยู่ฝั่งไหน แล้วก็มาต่อตัวนี้ออก นี่ ต่อตัวครอบถ่าน เวลาวางก็ ให้มันอยู่ด้านเดียวกันกับน็อตนะครับเดี๋ยวได้ไม่งงเวลาใส่ ตอนนี้มีพลาสติกด้วย พลาสติกเราก็ต่อได้ดีนะฮะก็วางให้เหมือนกัน นี่คือถ่าน นะครับ ถ่านก็ ถอดได้เลยครับนี่ ถอดเบาๆนี่ครับถ่านมันมีเขี้ยวไว้ชาร์จนะครับตอนนี้ เขี้ยวเงิน ถ่าน จริงๆถ่าน number 920นะครับแต่ว่าเขามี เขี้ยวเงินมาเนี่ยตรงเนี้ยตัวเนี้ยเพื่อมาชาร์จถ่านนะครับ เดี๋ยวมาแกะ ถ่านใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ ถ่านใหม่นะฮะตัวนี้ packing มาอย่างดีมาจากไม่ Japan นะตัวนี้ของญี่ปุ่นนะครับสั่งตรงมา เนี่ยของ SEIKO เลยนะครับมันจะปั๊มของ SEIKO เลย มาแกะ ถ่านก็มาครบชุดนะครับก็มาครบชุด มาแกะกัน ต้องตัด กันไกรตัด ถ่านเขาก็มีตัวครอบถ่านมาให้แล้วนะฮะมีครบตัวครอบถ่าน แล้วก็ ข้างในก็จะมีพลาสติก มีมาครบชุดนะครับมีถ่านแม้ถ่านก็เหมือนกันนะฮะ แบบเดียวกัน มีพลาสติกมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมจะใช้ของเดิมผมจะไม่ใช้ของใหม่ โอเคมาต่อนะฮะ โอเคครับมาต่อ นี่ถ่านซื้อมาก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็มา ใส่ถ่านก่อนครับถ่านก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะฮะ ถ่านออกเลยมันมีล็อกของมันอยู่แล้วฮะใส่ตามล็อกครับมันบังคับมาถ้าเราซื้อถ่านมาถูก ต้องตามเบอร์ของมันก็ ใส่ได้เลยครับแต่ผมขอ ใช้กล้องนิดหนึ่ง นี่ใส่ตามเดิมฮะลงร่องทันที ลงร่องได้ไหมฮะทางนั้นเราซื้อตามเบอร์มามันก็ลงร่อง หลังจากนั้นเราก็ใส่ พลาสติกผมใช้ของเก่านะครับเพราะว่าของเก่ามันของ SEIKO ติดมา พลาสติกเราก็ใส่ตาม เดิมที่เราถอดมันก็มีร่องของมันอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างบล็อกเดิมครับหลังจากนั้นเราก็มา ใส่ ตัวครอบบล็อกถ่านนะครับก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ใส่ตามร่องมันนะครับ ทุกอย่างตามร่องหมดนะครับทุกอย่างก็ ถอดยังไงถ่ายอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ แต่การใส่ใช้กล้องก่อนก็ได้ครับใช้กล้องนิดนึง หลังจากนั้นเราก็มาใส่น็อตนะครับใส่น็อตดูน็อตมีหัวสั้น น็อตหัวสั้น จะอยู่ด้านบน หัวสั้นจะอยู่ด้านบนนะครับจำไม่ดี ใจเย็นๆหน่อยนะครับใจเย็นๆละเอียดละเอียดหน่อยงาน ตัวนี้หัวยาวนะครับน็อตหัวยาว น็อตหัวยาวอยู่ด้านล่าง น็อตตัวนี้เป็นน็อตยึดคอยด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวอ่านเข้าผมกระเด็นนี่ไม่กระเด็นหล่น นะครับ แน่นแล้วนะฮะ เราใช้กล้องตรวจความเรียบร้อยนิดนึง เป็นงานเสร็จสิ้นครับเปลี่ยนถ่านนาฬิกา Kinetic Seiko นะครับ นี่เสร็จแล้วนาฬิกาก็วิ่งแล้วนะครับเห็นไหม นาฬิกาวิ่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาประกอบกลับโดยการใส่ เฟือง นะเป็นเฟืองของลูกเหวี่ยงนะครับใส่เข้าไป เฟืองลูกเหวี่ยงก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมมันก็บังคับใส่นะครับไม่ต้องกลัว บังคับใส่เราก็ใส่เข้าไป มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมครับ ต้องใช้กล้องนิด เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาใส่ลูกเหวี่ยง ลูกเหวี่ยงก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันแล้วก็ใส่ตามช่อง เอามือกดไว้นะครับแล้วก็เอาน็อต ยึด ใส่เข้าไป นี่ครับ มองเห็นไหม นี่น็อต แล้วการทำมือเบาๆหน่อยนะครับไม่ต้องรุนแรง หมุนเกลียวหมุนเกลียวแน่นแค่แน่นพอนะครับไม่ต้องแน่นมาก หลังจากนั้นก็หมุนตัวนี้สัก10 รอบ 20 รอบแล้วแต่นะ เป่าขี้ฝุ่นหน่อยเผื่อมี ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนถ่านนาฬิกา Seiko Kinetic หรือว่าครับเสร็จเรียบร้อยครับ ครับผมเจ๊ทำอะไรครับพักเบรก มาต่อครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนถ่านนาฬิกา Seiko Kinetic หรือว่า Seiko แสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ก็ว่ากันไปนะครับ เปลี่ยนเสร็จเราหมุนตัวนี้เยอะๆหน่อยก็ได้ ถ้าว่างหมุนสัก100 รอบก็ได้นะครับ หมุนสัก100 รอบไม่ว่างก็50 รอบหมุนให้ลูกค้าไปนะครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆนาฬิกา Seiko Kinetic วิ่งแล้วนะครับเปลี่ยนถ่านตัวนี้ก็จะอยู่ 5-6 ปีนะครับ แต่บอกเลยนาฬิกาตัวนี้มันเป็น2ระบบคือระบบ ใช้ถ่านกับระบบ automatic ถ้าเราใช้ ทุกวัน มันก็วิ่งด้วยระบบ automatic นะครับตัวนี้ก็จะหมุน ถ้านาฬิกาเราสั่นสะเทือนหรือว่าใส่ไว้นะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนไม่ใช้เลยมันก็นำถ่าน มันนำไฟในถ่านมาใช้เหมือนกับรถไฮบริดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ถ่านก็จะหมดไวนะฮะ คนที่ใช้นาฬิกา Seiko Kinetic พยายามใช้เยอะๆนะฮะ ถ่านก็จะได้อยู่นานนะครับเพื่อนๆพอเสร็จเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนถ่าน Seiko Kinetic เรามันก็มาปิดฝา ปิดฝาก็หมุนเกลียวก็ไปนะครับ หมุนเกลียวก็หมุนให้แน่นนะเดี๋ยวนาฬิกาเขาไม่กันน้ำ นี่ หมุนเกลียวให้แน่นนะครับ หมุน สุดแรงเกิดนะ อัดเกลียวให้แน่นเป็นเกลียวครับตัวนี้เป็นสเตนเลสครับไม่เป็นสนิม แน่นแล้วนะครับเพื่อนๆนะล้างให้เขาสักหน่อย เราก็มาประกอบใส่สายคืนให้กับลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผมนาฬิกาโซลาร์เซลล์ในการ Seiko Kinetic ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็มาทำ Review วิธีการเปลี่ยนถ่านแสงอาทิตย์ในการโซลาร์เซลล์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเป็นนาฬิกา kinetic ระบบ2ระบบของ SEIKO นะฮะเพื่อนๆคนไหนก็มาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเปลี่ยนถ่านนาฬิกา kinetic SEIKO เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนติดตามก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนรักนะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย